สีแดงครับ ทิ่มเบี้ยริมขึ้นไป สีขาวไม่กิน ทิ่มสวน สีแดงทิ่มสกัดไว้ สีขาวปูสามเบี้ย ฝั่งสีแดงขยับเบี้ยกลางกระดาน จากนั้นสีขาวทิ่มเบี้ยริม สีแดงเดินเบี้ยสวน สีขาวทิ่มเบี้ยสะกดทับ ฝั่งสีแดงกิน สีขาวขยับเรือ สีแดงถอยโคน สีขาวเดินโคน สีแดงเดินโคนผูกเบี้ย สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงกิน สีแดงทิ่มเบี้ยเข้าไปอีกจังหวะหนึ่ง สีขาวกิน สีแดงใช้เรือกดขุน สีขาวใช้เม็ดไล่ม้า ม้าแดงจับเรือ สีขาวขยับขุน สีแดงกิน สีแดงใช้เรือผูก สีขาวถอยม้ากลับ จากนั้นสีแดงกดโคนขึ้นไป สีขาวเอาม้าจับโคน สีแดงกิน สีแดงขยับเรือกดขุน สีขาวพัฒนาโคนขึ้นมา สีแดงจึงทิ่มเบี้ย สีขาวโต้ตอบ สีขาวเอาเม็ดไล่ สีแดงถอยเรือ สีขาวขยับขุนหลบตากด สีแดงเดินเรือ สีขาวเอาเบี้ยหงายจับเรือ สีแดงซ้อนเรือ สีขาวใช้โคนรุก สีแดงถอยหลบ สีขาวใช้ม้ากินรุก สีแดงใช้โคนกิน สีขาวกินรุก สีแดงหลบ จากนั้นสีขาวหงายเบี้ย สีแดงใช้ม้ากินเบี้ยหงาย สีขาวใช้เบี้ย สีแดงกินรุก สีขาวถอยโคนบัง สีแดงเอาเรือกลับ สีขาวขยับม้า สีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวเดินม้าจับเบี้ย สีแดงถอยเบี้ยหงาย สีขาวใช้เรือจับ สีแดงถามต่อเรือ สีขาวเอาเรือหนี สีแดงทิ่มเบี้ยขึ้นไป สีขาวเดินเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงหงายเบี้ย ส่วนสีขาวปิดเกม ลุก จน